กฤษนะทัวร์ยกล้อช่วงห้องข่าว FD สัปดาห์นี้มาเริ่มกันที่ New Normal วิถีปกติใหม่การท่องเที่ยวไทย กับโครงการยกระดับอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทยสู่มาตรฐานความปลอดภัยด้านสุขอนามัย เพื่อสร้างความเชื่อมั่นและมั่นใจให้กับบรรดานักท่องเที่ยวทั่วไทยและทั่วโลกที่อยากจะมาท่องเที่ยวเมืองไทย หลังจากสถานการณ์โควิด -19 คลี่คลายครับ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ร่วมกับกระทรวงสาธารณสุข หอการค้าไทย และผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวไทย จัดทำโครงการยกระดับอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทย มาตรฐานความปลอดภัยด้านสุขอนามัย หรือ Amazing Thailand Safety and Health Administration หรือเรียกชื่อย่อว่า SHA เพื่อสร้างความเชื่อมั่นและมั่นใจกับนักท่องเที่ยว หรือผู้มาใช้บริการหลังจากสถานการณ์โควิด -19 ให้อยู่ในระดับที่ปลอดภัยสำหรับการเดินทาง โดยการกระตุ้นให้ผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมท่องเที่ยว ได้ดำเนินการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงทั้งด้านการบริการ และด้านสุขอนามัย ให้เป็นไปตามมาตรการด้านความปลอดภัยจากโรคระบาดของกระทรวงสาธารณสุข โดยมาตรฐาน SHA จะกำหนดแนวทางปฏิบัติแก่ผู้ประกอบการท่องเที่ยวไทย ครอบคลุม 10 ประเภทกิจการ ทั้งโรงแรมที่พัก ร้านอาหาร สถานที่ท่องเที่ยว สถานที่จัดประชุม ศูนย์การค้า สถานสุขภาพและความงาม ตลอดจนยานพาหนะ บริษัทนำเที่ยว กีฬาเพื่อการท่องเที่ยว ร้านขายของที่ระลึก และร้านค้าต่างๆด้วยครับ
ทางกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเนี่ยก็ได้ ทำการหารือกับทางกระทรวงสาธารณสุขโดยให้กระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเป็นประธานในการเซตรูปแบบ ของคำว่า SHA เนี่ยซึ่งไอ้คำ New Normal เนี่ย การท่องเที่ยวในอนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยเราควรจะมีมาตรการป้องกันอะไรบ้างกี่อย่างก็เป็นการรับประกันใน step ต่อไปว่าเมื่อเราเปิดประเทศนะฮะ สำหรับการท่องเที่ยว เบื้องต้นผมเชื่อว่าเป็นภายในประเทศช่วงแรกอาจจะเป็นการเที่ยว ระยะสั้นหรือภายในภูมิภาคของตัวเองส่วนการที่ว่าจะมีการท่องเที่ยวจากต่างประเทศเข้ามาผมคิดว่า มันเป็นเรื่องที่จะต้องรอเวลานะฮะไม่ใช่รอเวลาของเราถึงแม้ว่าเราจะ คลีนหมดแล้วเราป้องกันได้หมดแล้วแต่ถ้าเพื่อนบ้าน เรายังไม่แน่ใจผมเชื่อว่ารัฐบาลไทยคงไม่กล้าเปิดให้เขาเข้ามาถ้าเปิดให้เขาเข้ามาแล้วเนี่ยเกิดมาแพร่ระบาดในประเทศไทยเนี่ย มันก็จะเป็นอะไรที่เหมือนกับหลายๆประเทศที่ประสบปัญหาอยู่วันนี้ก็คือ ปิดเปิดแล้วแล้วมาทำการปิด ใหม่อีกรอบหนึ่งซึ่งตรงนี้เนี่ย ลำบากครับ
สถานประกอบการที่สนใจจะเข้าร่วมโครงการ โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆ สามารถศึกษาแนวทางปฏิบัติตามมาตรฐาน SHA โดยดาวน์โหลดเป็นอีบุ๊กได้ที่ลิงก์นี้ครับ และเมื่อสถานประกอบการได้มีการปรับปรุงให้เป็นไปตามมาตรฐาน SHA แล้ว ก็สามารถสมัครขอรับการตรวจ และรับตราสัญลักษณ์ SHA ได้ที่เว็บไซต์ tourismthailand.org/thailandsha ครับ FD ทัวร์ช่วงหน้าพาไปสำรวจความสวยงามตระการตาของธรรมชาติ ขุนเขาและท้องทะเลสีเขียวฟ้าคราม ในอุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธาราหมู่เกาะพีพีที่จังหวัดกระบี่ไปดูกันนะครับว่าหลังจากที่มีการปิดอุทยานแห่งชาติต่างๆ มาเป็นเวลากว่า 2 เดือน เพื่อป้องกันปัญหาการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ธรรมชาติแห่งท้องทะเลอันดามันที่จังหวัดกระบี่จะสวยงามมากยิ่งขึ้นขนาดไหน และไปดูความคืบหน้าในการปรับปรุงพัฒนาทางด้านอารยสถาปัตย์หรือการออกแบบและจัดทำสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆสำหรับผู้สูงอายุผู้พิการและคนใช้รถเข็นในเขตอุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธาราหมู่เกาะพีพีจังหวัดกระบี่ช่วงหน้ามาชมครับ